จากการสำรวจพบว่าการผลิตขวดพลาสติกใส่น้ำ 25 ขวด ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากกว่า 25 กิโลกรัมนะครับนี่ยังไม่รวมถึงการขนส่งนะครับถ้ารวมไปก็จะมากกว่านี้ดังนั้นถ้าลดการบริโภคน้ำบรรจุขวดลงมาได้ก็จะช่วยลดภาวะโลกร้อนแต่เรื่องนี้อาจจะพูดยากสำหรับชาวอิตาลีนะครับโดยเฉพาะในเขตทัสคานีที่นิยมดื่มน้ำบรรจุขวดครับ ดังนั้นบริษัทที่ให้บริการน้ำประปาจึงได้ทำจุดบริการน้ำดื่มสาธารณะที่ให้น้ำประปาคุณภาพสูงปราศจากกลิ่นคลอรีนฟรีนะครับเพื่อดึงดูดให้คนหันมาดื่มน้ำจากก๊อกกันมากขึ้นโดยไม่ต้องไปซื้อน้ำขวดใหม่ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าโครงการนี้จะช่วยเปลี่ยนทัศนคติของชาวอิตาลีได้หรือไม่แต่ดูเหมือนว่าวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในตอนนี้จะเป็นตัวช่วยได้ไม่น้อยครับ ความชื่นชอบในการดื่มน้ำบรรจุขวดของชาวอิตาลีคิดเป็นมูลค่าในตลาด 870,000 ล้านบาทต่อปีจากการดื่มน้ำ 12,000 ล้านลิตร ผู้เชี่ยวชาญที่มูลนิธิวิจัยของอิตาลีหรือว่าแอมการะบุว่า 30 ปีก่อนชาวอิตาลีดื่มน้ำบรรจุขวด 50 ลิตรต่อปีแต่ตอนนี้เพิ่มเป็นมากกว่า 200 ลิตรต่อปี เนื่องจากขวดที่ใช้บรรจุทำจากพลาสติกทำให้เกิดขยะและการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หลายตัน ทัสกานีเป็นพื้นที่ที่บริโภคน้ำจากขวดมากที่สุดและมีน้ำดื่มมากกว่า 60 ยี่ห้ออเลสซานดรากาลาตีชาวเมืองฟลอเรนซ์กำลังซื้อน้ำบรรจุขวดในซูเปอร์มาร์เก็ตอเลสซานดราบอกว่าเธอไม่ชอบน้ำในฟลอเรนซ์เพราะมีแคลเซียมมากไป จิออจิโอ เทมโปเรลีผู้อำนวยการของศูนย์แอมกาที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมได้อธิบายถึงเหตุผลที่ชาวอิตาลีชอบดื่มน้ำจากขวด
Le motivazioni per cui gli italiani sono i maggiori consumatori di acqua in bottiglia
จิออจิโอบอกว่ามีหลายเหตุผลที่ชาวอิตาลีบริโภคน้ำบรรจุขวดมากที่สุด
vanno sicuramente ricercate nella pubblicità
นอกจากการโฆษณาที่ลงทุนอย่างมากแล้ว
che segue
ยังอยู่ที่อิตาลีมีแหล่งน้ำแร่ชั้นเยี่ยมอยู่มากมายที่นำมาทำเป็นน้ำ
ma anche al fatto che il nostro paese offre un gran numero di sorgenti di acqua minerale che vengono sfruttate per l'imbottigliamento.
บรรจุ ขวด เมื่อ2 ปีก่อนพับลิอาคัวผู้ให้บริการน้ำประปาในเมืองฟลอเรนซ์ได้เริ่มให้บริการน้ำดื่มสาธารณะที่เรียกว่าฟอนทาเนลโลที่ให้น้ำกรองคุณภาพสูงฟรี พับลิอาคัวหวังว่าจะช่วยทำให้ชาวเมืองใช้เงินซื้อน้ำบรรจุขวดน้อยลง
Ognuno può bere ciò che vuole, ci mancherebbe altro,
เอลาสโม ดีแองเจลิส
ma la nostra è una guerra santa
ประธานของพับลิอาคัวบอกว่า
ad un pregiudizio che deve morire, cioè voi bevete l'acqua dei nostri acquedotti, l'acqua del sindaco,
งานของเขาก็คือกำจัดอคติที่ยากจะลบ ออกไปที่ว่า น้ำ ประปาเป็นน้ำคุณภาพต่ำที่ต้องระวังในการดื่ม
come un'acqua non buona, da bere con Precauzione.
พับริอาโคให้บริการในพื้นที่1 ใน 3 ของทัสคานีและนำน้ำมาจากแม่น้ำอาโนที่ไหลผ่านฟลอเรนซ์ซึ่งต้องได้ผ่านการบำบัดหลายขั้นตอนก่อนที่จะปล่อยลงสู่ท่อประปา น้ำจากจุดบริการน้ำดื่มสาธารณะไม่มีกลิ่นคลอรีนและสามารถให้บริการน้ำได้300 ลิตรต่อชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็นน้ำธรรมดาหรือน้ำอัดก๊าซเพียงแค่กดปุ่มเท่านั้น ตอนนี้มีจุดที่ให้บริการอยู่8จุดทั่วเมือง จุดที่ให้บริการล่าสุดอยู่หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตในย่านที่มีคนอยู่หนาแน่น ซูเปอร์มาร์เก็ตได้ร่วมกับพับริอาคัวเพื่อโน้มน้าวให้ลูกค้านำขวดมาบรรจุน้ำเองแทนที่จะซื้อน้ำขวดใหม่ พับริอาคัววางแผนที่จะเพิ่มจุดให้บริการอีกกว่า10แห่งทั่วเมือง และในระหว่างนั้นซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้เริ่มการรณรงค์ให้ลูกค้าตระหนักถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในการดื่มน้ำบรรจุขวด ตั้งแต่ทศวรรษที่ 1990 ขวดน้ำทั่วโลกทำจากโพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลตหรือว่าเพชร ในการผลิตขวดเพชร 25 ขวดต้องใช้น้ำมัน 2 กิโลกรัมและน้ำ 17.5 ลิตร โดยขั้นตอนการผลิตทั้งหมดจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากกว่า 2 กิโลกรัมและจะเพิ่มมากขึ้นเมื่อรวมการขนส่ง ศูนย์วิจัยของอิตาลีระบุว่าการขนส่งขวดน้ำทุกๆ 100,000 ขวดเป็นระยะทาง 350 กิโลเมตรจะทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก 4.5 ตัน ขณะเดียวกันบริษัทผู้ผลิตน้ำดื่มที่ภาคภูมิใจในคุณภาพน้ำของตนบอกว่าพวกเขาถูกมองอย่างไม่เป็นธรรม
È un discorso che secondo me viene affrontato in chiave molto
เอตโทเร ฟอร์ทูนาเจ้าของบริษัทน้ำดื่มบอกว่าเรื่องนี้เป็นการโฆษณาชวนเชื่อและทำไม่ถูก
E poi,
ถ้าคุณต้องการ พูดถึงความยั่งยืนเราก็พร้อมที่จะพูด
se c'è un discorso di sostenibilità,
คุยกับคุณ
noi siamo aperti, parliamo, parliamoci insieme.
แต่คุณไม่ควรมา มุ่งอยู่ที่อุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรม
Non si può pretendere che un settore dell'industria che sta diventando
หนึ่ง มันเหมือนกับว่า ธุรกิจน้ำดื่มต้องรับผิดชอบต่อสังคม
un ritornello,
ในขณะที่ผลิตภัณฑ์อื่นไม่ต้อง
solo l'acqua minerale debba dare un contributo alla società, tutti gli altri prodotti non lo danno.
แต่ไม่ว่าชาวฟลอเรนซ์จะยังคงดื่มน้ำบรรจุขวดต่อไปหรือหันมาดื่มน้ำก๊อกเพื่อสิ่งแวดล้อม แต่น้ำดื่มสาธารณะดูเหมือนจะได้รับการตอบรับที่ดีจากเศรษฐกิจที่ตกต่ำนับตั้งแต่เปิดให้บริการมา2ปี จุดที่ให้น้ำดื่มสาธารณะได้ให้บริการน้ำไปแล้วเกือบ10ล้านลิตร และทั้งหมดก็คือรายการทันโลกกับผมชัยรัตน์ ถมยาในวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดต่อรายการของเราได้ผ่านทางอีเมล address tanlok@thaipbs.or.th ในช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้อย่าลืมติดตามความคืบหน้าของการประชุมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของสหประชาชาติที่จะเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่จะชี้ให้เห็นว่าเราจะมีมาตรการที่เป็นรูปธรรมในการเยียวยาโลกใบนี้ได้หรือไม่นะครับโดยผมจะรายงานมาจากที่ประชุมที่เมืองเดอร์บันสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ในทุกช่วงข่าวสำคัญของไทย PBS และจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจของแอฟริกาใต้ทั้งเรื่องทั่วไปและในเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามในเวลา 20:30 น.นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ